มารับรถนะคะคุณผู้ชมจากมิตซูบิชินะคะ ตอนนี้น้องๆเขาก็ขับรถออกมาให้เรานะคะ เป็นมิตซูบิชิมิราจนะคะ ลักษณะของเขานะคะ ตอนนี้เราจะไปลองเครื่องนะคะ ผู้ใหญ่กำลังตรวจความเรียบร้อยอยู่นะคะคุณผู้ชมนะคะ ตอนนี้เราไปรับรถมาแล้วนะคะ
ได้เอามาลองขับนะคะ ส่วนด้านนี้ก็เป็น เรดิโอนะคะ เป็นวิทยุแล้ว FM AM นะคะบลูทูธนะคะสำหรับโทรศัพท์ได้นะคะเป็น Air Condition นะคะ ที่ด้านบนนี้ก็คือเป็นกล้องด้านหน้านะคะแถมมาให้พวกเราพึงพอใจมากเลยค่ะ ในรถที่เรามาลองขับอยู่ตอนนี้นะคะ ภายในก็ดูดีนะคะ ตัวนี้จะติดกระจกฟิล์มให้ฟรีนะคะ
Der ist nicht langsam wie der Skoda. Nein, nein.
ตอนนี้เราจะไปศูนย์มิตซูบิชินะคะ เราก็จะไปคุยกันเรื่องราคา แล้วก็ตกลงเรื่องสัญญามีอะไรบ้าง ส่งกันเท่าไหร่ เรามาถึงศูนย์มิตซูบิชิแล้วนะคะ นี่ อู่ของมิตซูบิชิ
เป็นที่ปรึกษาการขายครับ
อ๋อโอเค งั้นแนะนำด้วยนะคะว่าเป็นลักษณะอย่างไรนะคะ ของมิตซูบิชิ
ก็รุ่นนี้นะครับเป็น Mitsubishi Mirage นะครับเป็นรถ อีโคคาร์ขนาดเล็กครับ เครื่องยนต์อยู่ที่ 1.2 ลิตรนะครับ ก็คือ 1,200 ซีซีครับ แรงม้าอยู่ที่ 78 แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นเบนซินนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น standard นะครับ ในรุ่นของ standard นี่ก็จะให้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ CVT นะครับ ตัวนี้ครับผม เบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่ว่าอันนี้คุณลูกค้าได้เอาไปทำการหุ้มเบาะหนังเพื่อแบบสวยงาม แล้วก็ป้องกัน คราบสกปรกด้วยนะครับ
ส่วนประกอบอื่นๆที่เราควรจะสนใจคือมันมีอะไรบ้างคะภายใน
อ๋อ ก็ตรงนี้นะครับจะให้เป็นหน้าจอมานะครับ ตัวนี้จะรองรับ Apple CarPlay นะครับ Android Auto นะครับ แล้วตัวนี้สามารถต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับ แบบไร้สายนะครับ
มีแอร์ไหมคะเนี่ย
แอร์ก็จะเป็นในรุ่น standard ก็จะเป็นมือหมุนแบบนี้นะครับ ยังไม่ใช่ดิจิตอลนะครับ
รถเป็นระบบแบบไหนนะคะ
เป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับ CVT นะครับ ตัวนี้
ถ้าเกิดว่าแม่ซื้อเนี่ยมีแถมอะไรบ้างไหมคะ ก็คือคนไทยเนาะเขาชอบของแถมนะคะ
อุปกรณ์เบื้องต้นนะครับ ก็คือประกันชั้นหนึ่งเนี่ยแถมแน่นอนครับ1ปีครับ แล้วก็ติดฟิล์มให้รอบคันแบบนี้เลยครับ บานหน้าก็จะเป็นฟิล์มเต็มบานนะครับ ไม่มีคาดนะครับ ฟิล์มเต็มบานแบบนี้สามารถเลือกขนาดความเข้มได้เลยนะครับ
ค่ะ
ตามความต้องการของลูกค้าเลยครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีนะครับคิ้วกันสาดตรงนี้นะครับ เพื่อความ
เพื่
สวยงามนะครับ
ออื่นแล้วคะมีอะไรบ้างคะ
ภายในด้านหลังก็จะเป็นเบาะผ้าในส่วนของ headroom นะครับก็รู้สึกกว้างนะครับ สามารถนั่งได้เป็นรถเล็ก ๆ ที่ค่อนข้างจะนั่งสบายครับ ไฟท้ายนะครับเป็น LED นะครับ ยกเว้นไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยนะครับ จะเป็นไฮโดรเจนอยู่นะครับด้านผู้ขับขี่ครับพวงมาลัยก็ มี multifunction นิดหน่อยครับ ตามรุ่น standard ก็คือ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงในพวงมาลัยได้นะครับ แล้วก็รับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะครับ กุญแจก็ยังเป็นกุญแจแบบเสียบสตาร์ทอยู่นะครับ เพราะว่าเหมือนที่บอกครับเป็นรุ่น standard นะครับ รุ่นเริ่ม
ในการขับในระยะไกลเนี่ยได้ขนาดไหนคะ
อ๋อ ถ้าน้ำมันไม่หมดถังก็ไปได้เรื่อยๆ
แต่มันประหยัดไหมคะ
ตัวนี้การประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรครับ
โอเคงั้นก็สำหรับพวกเราอายุแก่ๆอย่างนี้ก็
ถ้าไปชิวๆสบายๆ ก็ความเร็วสักไม่เกิน 100 หรือว่าประมาณที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามกฎหมายก็สบายๆ ได้เลย
โอเค
ในเมือง
ส่วนอื่นๆมีอะไรบ้างเพิ่มเติมนะคะ
ก็เบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้ครับ ถ้าในเรื่องของส่วนโปรโมชั่นเนาะ 6,800 ครับ 84 งวด
6,884 งวดก็ประมาณ
ปีครับผม
7 ปีนะคะ เราผ่อนง่ายเลยได้ง่าย ๆเลยนะคะ ที่นี่มิตซูเป็นมิตซู
สู้เจริญศรีครับ อยู่ที่จังหวัดสกลนคร
อยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อใครได้บ้างคะ
ช่องทางติดต่อก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0916781931 ครับ ติดต่อผมเซลต้านะครับ แล้วก็มีทั้ง Facebook นะครับ ณัฐวัฒน์ที่สังกะวรวัฒน์นะครับ แล้วก็ เพจ Facebook ก็มิตซูป้ายแดงครับ by เซลต้านะครับ
ค่ะ
ยินดีให้คำปรึกษาครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรก็ปรึกษากันก่อนครับ ชอบไม่ชอบก็ค่อยว่ากันครับผม